เรามาฝึกอกครับการดันครับไปกับแอดมินหญิงนะครับ ก็ผมให้ฝึกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดสี่ท่านะท่าละห้าบางท่าก็หกเซตครับเนี่ยครับ ก็เอาเรื่องนะครับสี่ ห้า ยี่สิบถ้าหก หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสี่เซตนะครับก็คือท่าแรกผมจะให้เปิดด้วยท่า dip นะครับก็คือนี่เป็นเซตที่สองนะครับเซตแรกพอดีก็ ไอแอดมินเขาหญิงเขาเอาลงแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เขาได้ maximum ได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับหมดแรงถือว่าถือว่าโอเคนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ เนี่ยครับสามารถ dip อกล่างก็คือถึงบาร์ได้คุณเห็นสังเกตไหมครับเนี่ยครับ ลงได้ลึกขนาดนี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดเป็นผู้หญิงลงได้ ได้ไม่ต่างจากผู้ชายเลยครับเนี่ยครับ ไม่มีออกกำลังกายไม่มีท่าออกสำหรับผู้ชายผู้หญิงนะครับ ถ้าออกกำลังกายผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ผมให้ดูก็ท่าละเซตสองเซตแค่นั้นแหละ ครับผม ก็ฝึกกันทั้งหมด ที่เห็นแอดมินส่งมาก็ห้าหกเซตนะครับ พักระหว่างเซตก็คือ หนึ่งนาทีครึ่งถึงสองไม่ไม่เกินสองนาทีครับ แล้วเราก็ไปท่าที่สองกันเลยนะครับท่าที่สองก็คือวิดพื้นปกติครับ ก็คือ normal push up เนี่ยครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดก็ห้าเซตนะครับอัดให้หมดแรงนะครับผมบอกเลย อัดให้หมดแรงทุกเซตนะครับ พักระหว่างเซตก็ไม่เกินสองนาทีก็มาใส่ทันทีเลยครับ ฝึกแบบนี้ครับห้าเซตครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าก็คือเซตแรกไอ้ท่าแรกก็คือเปิดด้วยท่า dip อ่ะแรงมันก็เริ่มหมดแล้วครับมาท่าที่สองก็ความแข็งแรงจะให้สู้ผู้ชายมันก็สู้ไม่ได้หลังมันแอนมันเป็นเรื่องปกติครับ ผมก็บอกว่านี่ไอ้มันไม่ไม่ต้องซีเรียสครับ เราก็ไปท่าที่สามมาเลยนะครับท่าที่สามก็คือวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักครับ ก็คือ knee push up ครับถ่วงน้ำหนักครับ ก็ผมก็บอกว่าให้พี่เขาถ่วงสักหนึ่งถึงสองกิโลไม่ไม่เกินเนี่ยครับเพราะเราไม่ได้ไปเน้นจำไอ้เน้นน้ำหนักที่เยอะครับ ก็คือเราก็คือสำหรับคนใหม่นะสิ่งที่ต้องฝึกก็คือการฝึก endurance ครับความทนทานของกล้ามเนื้อครับคุณจะต้องฝึกแบบน้ำหนักน้อยๆหรือว่าเนี่ยฝึกตัวเปล่า จนรู้สึกว่าทนทานแล้วก็ถ่วงน้ำหนักแค่หนึ่งกิโลน้ำหนักน้อยๆแล้วก็ฝึกย้ำย้ำย้ำจำนวนเซตเยอะๆครับก็คือให้หมดแรงทุกเซตนะครับเนี่ยครับฝึกกันก็ทั้งหมดก็ห้าเซตนะครับ พักระหว่างเซตก็ไม่เกินสองนาทีนะครับ ก็คือดูแล้วใครที่ว่ายัง ใครที่ยัง dip ไม่ได้ก็ตัดท่า dip ออกไปครับก็ฝึกตามโปรแกรมนี้ก็ได้ครับ ส่วนท่าสุดท้ายก็คือท่า knee push up ครับก็ปกติก็คือไม่ต้องถ่วงน้ำหนักครับ ก็ฝึกกันทั้งหมดก็ห้าเซตเหมือนเดิมครับพักระหว่างเซตก็ไม่เกินสองนาทีครับเนี่ยครับ ก็รวมๆแล้วถ้าตกเป็นถ้าตกท่าละห้าเซตก็สี่ห้าก็ยี่สิบเซตครับ สำหรับผู้หญิงก็ถือว่าหนักนะยี่สิบเซตนะ แต่ก็คือพยเดี๋ยวผมจะดูความแข็งแรงก่อนผมก็จะให้ up เซตไปเรื่อยครับ จนจนสามารถฝึกได้ก็คือสี่สิบเซตนะสี่ท่านะเป้าหมายแต่เราก็ค่อยๆขยับครับเพราะว่า กลัวคือร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ มันมีหลายปัจจัยครับ ก็คือถ้าฝึกท่าละสิบเซตมันจะใช้เวลานาน นานกว่าครับก็ผมก็จะให้เดเลทก็ประมาณห้าถึงเจ็ดเซตเนี่ยไม่เกินนี้ครับ ถือว่าโอเคครับห้าถึงเจ็ดเซตนะครับการฝึกเต็มที่เจ็ดเซตพอสำหรับผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายนะครับผู้ชายฝึกกันท่าละสิบเซตนะครับ <laughs> แล้วก็ปิดท้ายก็คือ cardio โซนสองครับผมให้กระโดดเชือกครับ ก็ไม่รู้ว่าผมบอกว่าขั้นต่ำก็ห้าร้อยครั้งนะครับสำหรับแอดมินกับแอดมินเขาจะกระโดดกี่ครั้งก็ก็คือแล้วแต่สภาพร่างกายเขาก็ก็ลองเอาโปรแกรมนี้ไปฝึกดูนะครับ สี่ท่าท่าละห้าเซตครับ